Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ โดย อี พี นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย Samsung นะฮะ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป เริ่มต้นดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะฮะ สำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ แปดจุดสอง มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยเก้ากรัมนะฮะ สำหรับวัสดุของตัวเครื่องนะฮะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นกระจกนะครับ โดยจะเป็นกระจก Corning Gorilla Glass ห้า นะฮะ ส่วนเฟรมของตัวเครื่องนะครับผมเป็นอลูมิเนียมนะฮะ ตัวเครื่องรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ซึ่งสามารถจมน้ำได้ลึก หนึ่งจุดห้า เมตรเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะฮะ มาดูต่อที่หน้าจอนะครับ สำหรับหน้าจอของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE นะฮะ จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว เป็นหน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะฮะ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นิต สีสันของหน้าจอให้มามากถึง สิบหก ล้านสี ความคมชัดของหน้าจอนะครับอยู่ในระดับ Full เอช ดี Plus ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับผมจะอยู่ที่ สี่ร้อยสาม พี พี ไอ นะครับ โดยรอบนี้นะฮะ Samsung นะครับได้ปรับดีไซน์ของกระจกนะครับมาใช้เป็นกระจกแบนเรียบชนขอบแล้ว ไม่ใช่หน้าจอโค้งแบบ สองจุดห้า ดี แบบรุ่นก่อนๆนะฮะสำหรับตัวเครื่องนะครับผมมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะฮะ สำหรับชิปเซ็ตของ Galaxy S ยี่สิบสาม FE นะฮะ เลือกใช้ชิปเซ็ตของ Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ นะฮะ ที่ใช้เทคโนโลยี อี ยู วี นะฮะ ขนาด สี่ นาโนเมตร รองรับคุณสมบัติ Ray Tracing และ Variable Rate Shading นะฮะ ซึ่งเป็นแบบเดียวกับเกมคอนโซล เลยมีตัวถอดรหัสภาพ เอ วี หนึ่ง นะฮะ ซึ่งจะอยู่ในฮาร์ดแวร์ ช่วยลดขนาดแบนด์วิดท์ที่ใช้ในการดูวิดีโอลงนะฮะ โดยที่จะไม่สูญเสียคุณภาพ ซี พี ยู Octa Core นะฮะ ซี พี ยู จะเป็นของ Eclipse เก้าสองศูนย์ นะฮะ ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ ส่วนหน่วยความจำภายในนะครับผมมีให้เลือกสองขนาดด้วยกันนะครับ แต่ RAM เนี่ยจะมีให้เลือกขนาดเดียวนะครับผมนั่นคือ แปด กิกะไบต์ ส่วน ROM นะครับผมจะมีให้เลือกสองขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะฮะ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะ สำหรับกล้องหลังของ Galaxy S ยี่สิบสาม FE นะฮะ ติดตั้งกล้องหลังแบบ Triple Camera โดยความละเอียดของกล้องหลักนะผมจะอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล รองรับระบบ Tetra Binning นะฮะ ซึ่งจะเป็นการรวมพิกเซล สี่ จุดเล็กนะครับ เป็น หนึ่ง จุดใหญ่ เพิ่มประสิทธิภาพการรับแสงที่ดีขึ้นนะฮะ ค่า F นะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด รองรับระบบ พี ดี เอฟ นะครับผม แล้วก็มี โอ เอส กันสั่นนะฮะ ส่วนกล้องที่สองนะครับผมจะเป็นกล้อง Ultra Wide นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสอง เมกะพิกเซล ค่า F จะอยู่ที่ สองจุดสอง มุมมองของกล้องนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะครับ ส่วนกล้องสุดท้ายนะผมจะเป็นกล้อง telephoto นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล ค่า F จะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ รองรับระบบ พี ดี เอฟ นะครับผม และสามารถซูมแบบ Optical ได้ สาม เท่านะฮะ นอกจากนี้นะผมยังรองรับการซูมแบบดิจิตอลนะครับ แบบ Spec Zoom นะครับ สูงสุดถึง สามสิบ เท่า กล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate นะครับ โฟร์ เค สามสิบ frame rate และ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะฮะ สำหรับกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบ เมกะพิกเซล ค่า F จะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะฮะ กล้องหน้าเนี่ยไม่มี auto focus มาให้นะครับสำหรับลำโพงนะครับผมมีลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับรองรับเสียงแบบ Dolby Atmos ตัวเครื่องไม่มีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะฮะสำหรับการเชื่อมต่อนะครับมาดูกันที่ Wi-Fi ก่อนนะครับสำหรับ Wi-Fi นะผมจะรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า และ Wi-Fi หก อี นะฮะ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะฮะสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณใต้หน้าจอสำหรับแบตเตอรี่นะฮะจะให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะฮะ โดยในสเปคนะครับบอกว่าชาร์จ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้เวลา สามสิบ นาทีนะครับสำหรับสีที่เปิดตัวนะครับผมมี หก สีด้วยกันนะฮะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย Mint Cream Graphite Purple Indigo แล้วก็ Tangerine นะฮะ โดยราคาที่เปิดตัวในประเทศไทยนะครับผมสำหรับรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ส่วนอีกรุ่นนะผมจะเป็น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ ราคาที่เปิดตัวนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE นะฮะ มือถือรุ่นต่อยอดนะครับผมในซีรีส์ เอส ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย